สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับสมาชิก VIP ทุกท่านนะครับท่านใดที่สมัครสมาชิก VIP มาแล้วก่อนหน้านี้สามารถไปยกเลิกการสมัครสมาชิก VIP ของช่องซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมาสำหรับสมาชิก VIP หรือแม้แต่ FC ทุกท่านก็ตาม นะครับถ้าเกิดซินแสหมิงขาดตกบกพร่องประการใดไปสำหรับสมาชิก VIP ต้องขอประทานโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ท่านสามารถที่จะสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆต่างๆของซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยได้การด้วยการซื้อดาวแล้วก็ส่งให้ทาง YouTube นี่แหละครับถูกใจคอนเทนต์ไหน ส่งดาวให้กันได้เลยซินแสหมิงนะครับ เดินทางบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปดูฮวงจุ้ยยังต่างจังหวัดหรือการเดินทางไปบรรยายศาสตร์ต่างๆฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งหรือ12ลัคนาราศีต่างๆจังหวัด ต่างประเทศด้วยนะครับก็ บางทีเนี่ยจะลงคลิปอัดดวงในสัปดาห์ก็ไม่ค่อยสะดวกนักก็จึงแจ้ง สมาชิก VIP ไว้ณที่นี้ นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับสามารถที่จะ ทำไมส่งดาวให้กันได้ นะครับถูกใจคลิปไหนคำพยากรณ์ไหนส่งดาวให้กันได้เลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมา ซินแสหมิงจะมีคอนเทนต์อื่นๆนะครับมาเพิ่มเติมให้อีกอย่างมากมายนะครับรับรองว่าถูกใจทุกท่านแน่นอนขอให้โชคดีครับ ลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่23มกราคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่29มกราคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับดาวศุกร์ดาวเจ้าตัวของคุณย้ายในวันที่25พฤษภาคมและย้ายมาอยู่ในภพ ลอยกลางฟ้ากับชะตาของคุณได้องค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ ดาวพฤหัสยังคงทำหน้าที่ของมันอยู่ในเรือนลาภะ โอ้เฉพาะดาวพฤหัสกับดาวศุกร์นี่ก็ให้คุณกับชะตาเต็มที่อยู่แล้วไหนจะดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์ที่ทำไมได้ตำแหน่งเป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์อีก นั่นก็หมายถึงสิ่งที่ดีงามและความสำเร็จต่างๆจะเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีพฤษภและถ้าคุณมองดีๆจะเห็นว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นยังได้โยกเกณฑ์พิเศษที่เขาเรียกว่ามาลัยโยกหรือพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวถึงแม้จะเป็นดวงจรตรงนี้แต่ก็จะนำความสำเร็จมาให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ ความสำเร็จที่หนึ่งที่จะได้มานั้นก็คือเรื่องของชื่อเสียงและความสำเร็จจะเป็นสัปดาห์ที่ดวงดาวจะเอื้อประโยชน์ให้คุณมีชื่อเสียงกับงานที่คุณทำหรือเป็นที่รู้จักมากขึ้น ประการที่2คุณจะมีนะครับความสำเร็จจากการงานหรือความคิดริเริ่มใหม่ๆในสัปดาห์หน้าซึ่งเป็นโอกาสทองและจังหวะที่ดีเหลือเกิน นะครับเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า ดวงมาลายโยกแล้วก็เป็นลัคนานำพลนะครับลัคนานำพลนี่ก็หมายความว่าเจ้าเรือนลัคนาเองก็อยู่ตรงตำแหน่ง มาลายโยกที่เป็นตำแหน่งลัคนาพอดีเป็นตัวเริ่มที่เป็นตำแหน่งลัคนาพอดี นี่ก็คงน่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอแล้วล่ะที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นได้รับความสำเร็จต่างๆในสัปดาห์หน้า จะมีวันจันทร์แหละครับที่จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเล็กน้อยนะวันจันทร์อารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียน่าจะมีต้นสายปลายเหตุมาจากเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือการคุยอะไรกับคนรักแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราเองอยากจะให้มันเป็น พอมาวันอังคารวันพุธและวันพฤหัส3วันนี้เป็น3วันที่ดีมากเป็น3วันแห่งความโชคดีเป็น3วันแห่งความสำเร็จเป็น3วันที่เราเองนั้นจะมีความรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่ได้มาหรือสิ่งที่เราเข้าไปเริ่มต้นทำใหม่ จะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความสำเร็จทั้งสิ้นพอมาวันศุกร์ นะฮะวันศุกร์เนี่ย ให้ระวังความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานใครที่ทำงานองค์กรอยู่วันศุกร์ระวังผู้ร่วมงานกับเราคุยกันไม่ค่อยเข้าเรื่องนะฮะหาเรื่องหาราวหรือจุกจิกใจกัน วันเสาร์และอาทิตย์กลับเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ดีมากจะได้โชคดีเรื่องเงินจะมีโชคดีเรื่องเงินติดต่องานต่างๆมีความสำเร็จได้ผลแล้วก็เป็นช่วง2วันที่มีความสบายใจสบายกายในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ อย่ากันนั้นเลยเรื่องเงินเรื่องทองก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับได้มาเยอะแต่ก็ยังมีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางอยู่หรือแฟนนำปัญหาเรื่องเงินมาให้นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องหงุดหงิดกับมันนิดหนึ่ง ส่วนในเรื่องความรักแล้วนะครับถ้าไม่นับวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะครับถือว่าวันอื่นๆนั้น ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับจะมีปัญหาต้องระวังคือระวังเรื่องทะเลาะกันในเรื่องการเงิน ใครที่เป็นชาวลัคนาพฤษภอาจจะมีความคิดฉุกคิดขึ้นมาเฉยว่าไอ้แฟนเราเนี่ยแม่งพึ่งไม่ค่อยได้ หรือไอ้แฟนเราเนี่ยมันอาจจะคิดว่าเราพึ่งไม่ค่อยได้หรือมันจุกจิกกันเรื่องเงินนั่นแหละทางใดทางหนึ่งนะสีที่นำโชคมาให้ในสัปดาห์หน้าได้แก่สีส้มสีแสดและสีน้ำเงินและสีฟ้าไม่ว่าจะเป็นสีของกระเป๋าสะพายหรือกระเป๋าสตางค์หรือสีของเครื่องแต่งกายล้วนแล้วแต่นำความสำเร็จมาให้ทั้งสิ้น
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID @masterming6666 อย่าลืมนะครับมีแอดด้วยนะครับขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านสวัสดีครับ